วันนี้ได้มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้นะครับ ด้านการออกแบบสื่อเพื่อใช้ในสังคมสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ก็คือจะมีหลักการการออกแบบกราฟิกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่ต้องคำนึงถึง เช่น การใช้ฟอนต์การใช้สี แล้วก็การใช้รูปภาพประกอบกับการประกอบกับสื่อที่ที่นำที่ต้องการจะนำเสนอนะครับ โดยใช้โปรแกรม Lightroom เป็นหลักในการในการ ในการตกแต่งภาพ ก่อนที่จะนำเข้า Photoshop นะครับ เพื่อที่จะ เข้า Photoshop เนี่ยเพื่อตกแต่งภาพให้มันมี มีข้อความมากขึ้น หรือว่ามี มีมิติมากขึ้นนะครับ ว่าใช้ใช้ฟอนต์ยังไง ใช้การจัดวาง layout อย่างไร นะครับ โดยที่ทั้งหมดเนี้ย ความรู้ที่นำได้นำมาแบ่งปันให้กับ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดวันนี้นะครับ ก็คือว่าจะให้ท่านได้สามารถใช้ใช้โปรแกรม Photoshop และก็ Lightroom ได้ เข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อที่ท่านจะได้นำไปนำความรู้วันนี้ ไปนำเสนอหรือว่าไปนำบรรยายไปบรรยายให้กับ สถานที่อื่นๆนะครับ เพื่อที่จะสร้าง องค์ความรู้ที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น นะครับ ในการสร้างสื่อเพื่อทั้งการตีพิมพ์ ทั้งการใช้สื่อสังคมออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ ดังนั้นจึง มีการ ได้จัดองค์ได้จัด องค์ประกอบในการในการสอนวันนี้นะครับ ให้เป็น ตามหลักการใช้จริง ในการออกแบบของสื่อสังคมออนไลน์ หรือว่าโลกในปัจจุบันในการโฆษณาในวันนี้ ครับ